ขณะที่ร้อยเอกจรัญ นาคจาดนายทหารประสานงานศูนย์อำนวยการประสานงานโครงการพัฒนาเพื่อเสริมความมั่นคงเฉพาะพื้นที่แม่ฟ้าหลวงแม่จันอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายพร้อมกำลังพลร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการอาสาสมัครกิจการพลเรือนประชาชนจิตอาสาและคณะครูนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยอื้นตำบลเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงเข้าร่วมกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งประกอบด้วยต้นสัก300ต้นต้นยางนา300ต้นต้นประดู่300ต้นต้นเสี้ยว300ต้นต้นราชพฤกษ์300ต้นต้นมะค่า300ต้นต้นมะขามป้อม200ต้นรวมจำนวน 2,000 ต้นในพื้นที่3ไร่โดยมีนายปรีชาสิรินามในอำเภอแม่ฟ้าหลวงเป็นประธานมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมกว่า200คนที่ป่าชุมชนบ้านห้วยอื้นหมู่ที่ 20 ตำบลเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย